สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีพลังนักรบแห่งจักรวาล และผู้ที่ถูกเลือกให้มารับฟังคำทำนายนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของข้าพเจ้าในวินาทีนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะคลื่นจักรวาลแห่งโชคชะตากำลังเชื่อมต่อมายังดวงชะตาของท่านโดยตรง ตั้งแต่ท่านกดเข้ามาฟังคลิปนี้ พลังบางอย่างได้เริ่มขยับ ดวงดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษกำลังโยกย้ายกำลังเปลี่ยนตำแหน่ง และกำลังเปิดประตูบุญเก่าที่ถูกปิดตายมานานแสนนาน คำเตือนสำคัญ คำทำนายนี้ไม่เหมาะกับคนที่จิตอ่อน ไม่เหมาะกับคนที่ไม่กล้ารับความจริง และไม่เหมาะกับคนที่ฟังแล้วไม่เชื่อในพลังแห่งบุญกรรม แต่ถ้าท่านยังอยู่ ถ้าท่านยังฟัง ถ้าท่านยังไม่เลื่อนผ่าน แสดงว่าดวงของท่านถูกเลือกแล้ว บุญเก่าที่กำลังกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวลัคนาราศีเมษในอดีตชาติของท่านเคยเป็นผู้ให้ เคยเป็นผู้เสียสละ เคยช่วยเหลือผู้อื่นในยามคับขัน โดยไม่หวังผลตอบแทน บุญนั้นไม่ได้หายไป แต่ถูกเก็บสะสมไว้ รอวันปลดล็อก และช่วงเวลานี้คือช่วงที่บุญเก่ากำลังทวงคืนผลตอบแทน หลายท่านจะรู้สึกแปลก เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด โอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และโชคลาภเข้ามาแบบงงทั้งชีวิต บางคนจะมีลางสังหรณ์ บางคนจะฝัน บางคนจะเห็นตัวเลขซ้ำๆ บางคนจะได้ยินชื่อคนหรือสถานที่เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารกับท่าน ดวงดาวประจำตัวโยกย้าย ดวงพุ่งไม่หยุด ในรอบหลายสิบปีไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน ดาวอังคาร ดาวพฤหัส และดาวราหูกำลังทำมุมพิเศษกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ นี่คือจังหวะที่หมอดูหลายสำนักถึงกับนิ่ง และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงแบบนี้ถ้าไม่รวยผิดปกติ ก็ถูกโชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว คำทำนายนี้สอดคล้องกับแนวทางจากหมอดูชื่อดังหลายท่าน ทั้งสายโหราศาสตร์ สายญาณ และสายพลังจิต มีคำฟันธงตรงกันว่า ดวงการเงินกำลังทะยานขึ้นแบบไม่หยุด เงิน โชคลาภ หวย รางวัลที่หนึ่ง ฟังให้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ชาวลัคนาราศีเมษบางคนจะถูกหวยแบบไม่ตั้งใจ ไม่คาดหวัง และไม่คิดว่าจะได้ บางคนซื้อเพราะความรู้สึก บางคนซื้อเพราะฝัน บางคนซื้อเพราะเลขมันมาชนใจ และที่น่าขนลุกคือ เลขนั้นจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ วันเกิด บ้านเลขที่ เลขที่เห็นซ้ำ หรือเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์รางวัลใหญ่ระดับรางวัลที่หนึ่ง แบบที่วงการหมอดูต้องหันมามองและพูดว่า มันแม่นเกินไปแล้ว นี่คือคำทำนายพิศวง น่าตกใจ น่าขนลุก และสุดเหลือเชื่อ สิ่งที่ต้องระวังเพื่อไม่ให้บุญสะดุด แม้ดวงจะพุ่งแรง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่ง อย่าอวด อย่าดูถูกคนอื่น อย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าพูดจาเสื่อมจิต เสื่อมบุญ คำพูดของท่านในช่วงนี้มีพลังมาก พูดดีได้ดี พูดลบดวงสะดุดทันที ถ้ารู้สึกหงุดหงิด ให้หยุด ให้เงียบ ให้ตั้งสติ เพราะมีบางดวงพลาดโอกาสรวยเพียงเพราะปาก การงาน ความรัก สุขภาพ การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด บางคนได้เลื่อนขั้น บางคนได้งานใหม่ บางคนมีรายได้เสริมแบบไม่คาดคิด ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพโดยรวมแข็งแรง แต่ระวังพักผ่อนน้อย และความเครียดสะสม คำอธิษฐานเปิดดวง ฟังแล้วให้ทำตาม ในวินาทีนี้ขอให้ท่านตั้งจิตให้สงบ แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอรับพลังบุญเก่าทั้งหมด ขอรับโชคลาภเงินทอง ความสำเร็จ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้ดวงเปิด ดวงพุ่ง ดวงเฮง สาธุ อย่าหยุดฟังแค่นี้ ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าดวงของท่านเชื่อมต่อกับคลิปนี้แล้ว ขอให้ท่านกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเปิดบุญ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคำทำนายแรงๆ และกด Super Thanks เพื่อเป็นการเปิดดวงโดยตรง และที่สำคัญที่สุด พิมพ์คำว่าสาธุลงในคอมเมนต์ เพื่อยืนยันพลังบุญ ให้คำทำนายนี้เป็นจริงในเร็ววัน อีกหน่อยดวงของท่านจะเปลี่ยน ชีวิตของท่านจะพุ่ง ความร่ำรวยกำลังเดินเข้ามา สาธุ สาธุ สาธุ
ถึงชาวลัคนาราศีเมษ ผู้ที่เกิดมาพร้อมไฟแห่งจักรวาล ผู้ที่ถูกกำหนดให้ชีวิตไม่ธรรมดา และผู้ที่กำลังยืนอยู่ตรงรอยต่อของชะตากรรม ตั้งแต่ต้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอกล่าวอย่างชัดเจนตรงนี้ว่า นี่ไม่ใช่ปีปกติของชาวลัคนาราศีเมษ และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่คือการพลิกดวงครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีที่หาได้ยากยิ่ง มีบางอย่างกำลังเคลื่อน มีบางสิ่งกำลังถูกปลุก และมีพลังบางอย่างกำลังกลับมาทวงคืนผลบุญที่เคยสั่งสมไว้ ชาวลัคนาราศีเมษจำนวนมาก อาจรู้สึกตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาว่า ชีวิตเหมือนถูกบีบ ถูกทดสอบ ถูกดึงลง เหมือนโชคไม่เข้าข้าง เหมือนทำดีแต่ยังไม่เห็นผล นั่นไม่ใช่เพราะดวงตก แต่เพราะจักรวาลกำลังจัดระเบียบดวง เพื่อต้อนรับการเปลี่ยนแปลงระดับชะตา ตั้งแต่ต้นปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเริ่มขยับจากตำแหน่งอับเข้าสู่ตำแหน่งเปิด เป็นการเคลื่อนที่ที่ไม่ได้เกิดบ่อย และไม่ใช่ทุกคนจะได้พบ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน เริ่มได้รับแรงหนุนจากดาวใหญ่ ขณะเดียวกันดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวแห่งโภคทรัพย์ ความสำเร็จ และบุญเก่า เริ่มส่งกระแสถึงดวงชะตาโดยตรง นี่คือจังหวะที่เรียกว่า ดวงเปิดแบบมีผู้คุ้ม ชาวลัคนาราศีเมษที่รอดผ่านช่วงชีวิตยากลำบากมาก่อน ชาวลัคนาราศีเมษที่เคยล้ม เคยหมดตัว เคยผิดหวัง ชาวลัคนาราศีเมษที่ไม่ยอมแพ้ จะเริ่มเห็นแสง และแสงนั้นไม่ใช่แสงลวง ตั้งแต่ช่วงต้นปีจะมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้น บางคนฝันซ้ำ บางคนได้ยินชื่อคนเก่า บางคนเจอเหตุบังเอิญที่ไม่บังเอิญ บางคนรอดจากอุบัติเหตุ บางคนรอดจากเรื่องที่ควรจบไม่สวย ทั้งหมดนี้คือการคุ้มครองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในปีนี้ มีร่องรอยของเทวดาประจำตัว และพลังบุญเก่าที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะบุญจากการช่วยเหลือผู้อื่น การเคยให้ในยามที่ตนเองยังลำบาก การไม่เอาเปรียบใครแม้มีโอกาส บุญเหล่านั้นไม่ได้สูญเปล่า แต่ถูกพักไว้ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีที่บุญเริ่มคืนกำไร ในเรื่องโภคทรัพย์ ข้าพเจ้ากล่าวได้อย่างไม่ลังเลว่า นี่คือปีที่เงินจะไม่เข้ามาแบบเดิม ไม่ใช่แค่เหนื่อยแล้วได้เงิน แต่เป็นเงินที่เข้ามาเพราะจังหวะ เพราะโอกาส เพราะคนหยิบยื่น หรือเพราะโชคที่ไม่คาดคิด มีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้เงินจากสิ่งที่คิดว่าจะไม่ได้เงิน ได้เงินจากสิ่งที่เคยหมดหวัง หรือได้เงินจากสิ่งที่เคยให้ไปแล้ว โดยเฉพาะช่วงกลางปีถึงปลายปี ดวงโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษจะเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนจะมีลางก่อนโชค บางคนจะฝัน บางคนจะรู้สึกอยากเสี่ยงในวันที่ใช่ และวันนั้นจะไม่ใช่วันผิด คำว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้มาเพราะฟลุก แต่มาเพราะจังหวะดวงถึง มีดวงของการถูกโชคใหญ่ ในลักษณะที่ทำให้เจ้าตัวเองยังไม่เชื่อ และทำให้คนรอบข้างต้องอึ้ง เป็นโชคที่มาแบบเงียบ แต่เปลี่ยนชีวิต ในเรื่องการงาน ปีนี้ไม่ใช่ปีของการอยู่นิ่ง แต่เป็นปีของการขยับฐานชีวิต บางคนเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้นอย่างชัดเจน บางคนเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วไปได้ไกล บางคนที่ถูกกดจะได้รับการยอมรับ มีเกณฑ์ได้ผู้ใหญ่หนุน มีเกณฑ์มีคนมองเห็นคุณค่า และมีเกณฑ์ที่ชื่อเสียงหรือผลงานจะถูกพูดถึงในทางที่ดี ในเรื่องความรัก ดวงของชาวลัคนาราศีเมษในปีนี้ ไม่ใช่ดวงเหงา แต่เป็นดวงที่ต้องเลือกให้เป็น คนโสด มีโอกาสเจอคนที่เข้ามาแบบไม่หวือหวา แต่มั่นคง เป็นคนที่เข้ามาแล้วชีวิตนิ่งขึ้น ไม่ดึงพลัง ไม่ดูดดวง คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะชัด ถ้าคู่ไหนใช่ จะไปต่อจริงจัง ถ้าคู่ไหนไม่ใช่ จะมีเหตุให้ต้องตัดสินใจ เพื่อไม่ให้ชีวิตสะดุด สุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นกว่าปีก่อน แต่ต้องระวังความเครียดสะสม เพราะดวงพุ่งแรง มักจะแลกกับการใช้พลังเยอะ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในปีนี้ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่คู่แข่ง แต่คือคำพูดของตัวเอง ปีนี้คำพูดของชาวลัคนาราศีเมษมีอำนาจ พูดดี ดวงดี พูดลบ ดวงสะดุดทันที อย่าลบหลู่โชค อย่าดูถูกดวงตัวเอง และอย่าปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาช่วย ข้าพเจ้าขอกล่าวทิ้งท้ายตรงนี้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีที่ดวงของชาวลัคนาราศีเมษจะถูกจดจำ เป็นปีที่ชีวิตเปลี่ยน เป็นปีที่หลายอย่างกลับตาลปัตร และเป็นปีที่คำว่า ฟ้าหลังฝน จะมีความหมายจริงๆ ใครที่อ่านหรือฟังคำทำนายนี้จนจบ ไม่ได้หลงเข้ามาโดยบังเอิญ แต่เพราะว่าดวงของท่านเชื่อมกับคำทำนายนี้แล้ว ขอให้รับไว้ด้วยใจเปิด และเดินหน้าด้วยความไม่ประมาท เพราะดวงกำลังขึ้น และปาฏิหาริย์กำลังเดินเข้ามาหาท่านจริงๆ
ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดมาพร้อมพลังไฟแห่งจักรวาล เป็นราศีแห่งการเริ่มต้น การบุกเบิก และการนำ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นราศีที่ต้องเรียนรู้เรื่องจังหวะบุญ เพราะพลังแรง ถ้าใช้ถูก ดวงจะพุ่งแบบก้าวกระโดด แต่ถ้าใช้ผิดชีวิตจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหลายเท่า เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีเมษไม่ใช่การฝืนโชค แต่คือการเปิดทางให้บุญเก่าและเทวดาประจำตัวเข้ามาหนุน สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ ชาวลัคนาราศีเมษแทบทุกคนมีเทวดาประจำตัวคอยดูแล แต่เทวดาจะช่วยมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและจิตใจ ถ้าชีวิตช่วงใดรู้สึกติดขัด ทำอะไรก็เหมือนมีแรงต้าน แสดงว่าเทวดายังอยู่ แต่ยังไม่สามารถส่งแรงหนุนได้เต็มที่ เพราะดวงยังไม่เปิด การเปิดดวงของชาวลัคนาราศีเมษไม่จำเป็นต้องใช้ของแรง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิธีใหญ่ แต่ต้องเริ่มจากการปรับพลังภายใน สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเลิกพูดจาลบกับตัวเอง เลิกดูถูกดวงตัวเอง และเลิกพูดว่าเราไม่มีโชค คำพูดเหล่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษคือการปิดดวงโดยไม่รู้ตัว ทุกเช้าให้เริ่มด้วยประโยคสั้นๆในใจว่า วันนี้ดวงฉันเปิด วันนี้ฉันพร้อมรับโชคลาภ วันนี้จักรวาลอยู่ข้างฉัน เพียงประโยคนี้ถ้าพูดด้วยความรู้สึกจริง พลังดวงจะค่อยๆเปลี่ยน ในด้านดาวดวง ดาวประจำตัวของลัคนาราศีเมษคือดาวอังคาร เป็นดาวแห่งพลัง การลงมือทำและความกล้า เมื่อดาวอังคารได้รับแรงหนุนจากดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวแห่งบุญ โภคทรัพย์ และความสำเร็จ ดวงจะเปิดแบบเห็นผลเร็ว ช่วงที่ดาวอังคารแข็ง ให้เน้นการลงมือ การค้าขาย การเจรจา การเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ต้องระวังอารมณ์ เพราะถ้าใจร้อน โชคจะสะดุดทันที ในด้านการค้าขาย ชาวลัคนาราศีเมษจะเฮงเมื่อขายด้วยพลังใจที่ดี ไม่เอาเปรียบ ไม่โกง และไม่ดูถูกลูกค้า เคล็ดลับเสริมดวงการค้าขายคือ ก่อนเปิดร้านทุกวัน ให้ยืนนิ่ง ๆ หลับตา แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้การค้าขายวันนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ขอให้เงินทองไหลเวียน ขอให้ลูกค้าเข้ามาด้วยความเมตตา คำอธิษฐานนี้จะไปสื่อกับเทวดาและพลังการเงินโดยตรง อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือ การทำบุญกับคนที่ยากไร้และคนที่ด้อยโอกาส ชาวลัคนาราศีเมษเป็นราศีที่บุญจะคืนเร็ว ถ้าทำกับคนที่ลำบากจริง ไม่จำเป็นต้องให้เงินมาก แค่ให้ด้วยใจ ให้โดยไม่หวังชื่อเสียง ไม่ถ่ายรูป ไม่ประกาศ บุญลักษณะนี้จะกลายเป็นบุญคุ้มดวง ช่วยกันเคราะห์และเปิดทางโชคลาภ หลายดวงที่ถูกโชคใหญ่ มักมีพื้นฐานจากการให้แบบนี้มาก่อน ในด้านตัวเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีเมษมักเกี่ยวข้องกับพลังดาวอังคารและดาวพฤหัส ตัวเลขที่ส่งพลังบวกและใช้ได้ดีในชีวิตประจำวัน การค้าขาย การเจรจา และการเสี่ยงโชคได้แก่ เลขหนึ่งเป็นพลังผู้นำ เลขห้าเป็นพลังสติและบุญ เลขเก้าเป็นพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนำมาผสมกัน เลขที่มักให้ผลดีคือ หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เลขเหล่านี้ไม่ใช่เลขตายตัว แต่เป็นเลขที่เข้ากับดวง ถ้าเห็นเลขใดซ้ำบ่อยในช่วงที่จิตใจสงบ ให้จดไว้ เพราะนั่นอาจเป็นเลขที่จักรวาลกำลังสื่อ ในด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชค เคล็ดลับสำคัญคือ อย่าเสี่ยงในวันที่ใจร้อน อย่าเสี่ยงในวันที่อารมณ์แกว่ง วันที่เหมาะมักเป็นวันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกสบาย ไม่รีบ ไม่หงุดหงิด และมีลางเล็กๆในใจ ความรู้สึกแรกของชาวลัคนาราศีเมษมักแม่นกว่าการคิดซ้ำหลายรอบ อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่สุดคือ การตั้งจิตก่อนนอนทุกวัน ก่อนนอนให้นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หลับตา หายใจลึกๆ จากนั้นให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆ นึกถึงชีวิตที่อยากมี เงินที่อยากได้ ความสำเร็จที่อยากเห็น โดยไม่ต้องกังวลว่าจะได้ไหม แค่นึกและรู้สึกดี จิตใต้สำนึกจะส่งสัญญาณไปยังจักรวาล และจักรวาลจะเริ่มจัดจังหวะ คน โอกาส และเหตุการณ์ ให้สอดคล้องกับภาพนั้น อย่าทำด้วยความอยากจนเกินไป แต่ทำด้วยความเชื่อและความสงบ ถ้าทำแบบนี้ทุกวัน แม้วันละไม่กี่นาที ดวงของชาวลัคนาราศีเมษจะค่อยๆนุ่ม ค่อยๆเปิด และค่อยๆดึงสิ่งดีเข้ามา
สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคน เชื่อในพลังของบุญ เชื่อในพลังของจิต และเชื่อในดวงของตัวเอง เพราะดวงของท่านไม่ใช่ดวงธรรมดา แต่เป็นดวงที่ถ้าเปิดถูกจังหวะ ชีวิตจะเปลี่ยนได้จริง
ขอเมตตาจากฟ้าดิน ขอเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเมตตาจากครูบาอาจารย์ เทวดา และเจ้ากรรมนายเวร ขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งปวง จงมารวมกันณวินาทีนี้ ขออวยพรแด่ชาวราศีเมษทุกท่าน ผู้ที่กำลังรับฟังคำอวยพรนี้อยู่ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด ไม่ว่าชีวิตของท่านในอดีตจะผ่านความทุกข์ ความลำบาก ความผิดหวังมาเพียงใด ขอให้ตั้งใจฟังด้วยจิตที่สงบ เพราะคำอวยพรนี้ไม่ได้ส่งผ่านแค่เสียง แต่ส่งผ่านพลังเมตตา ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่าน ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาเปิด ดวงชีวิตเปิด ดวงการเงินเปิด ดวงโชคลาภเปิด ขอให้สิ่งที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลาย ขอให้สิ่งที่เคยอึดอัด เริ่มเบาบาง ขอให้สิ่งที่เคยมืดมน เริ่มมีแสงสว่างนำทาง ขอให้บุญเก่าที่ท่านเคยทำไว้ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เริ่มส่งผล เริ่มตอบแทน เริ่มคืนกำไรให้กับชีวิตของท่าน ขอให้เงินทองที่เคยรั่วไหล กลับมาไหลเข้า ขอให้หนี้สินที่เคยกดทับ ค่อยๆเบาบาง ขอให้รายจ่ายที่เคยหนัก กลายเป็นเรื่องเบา ขอให้ชาวราศีเมษเป็นผู้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ มีทรัพย์สินเพิ่มพูน มีความมั่นคงในชีวิต ขอให้การงานของท่านประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนคอยสนับสนุน มีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอให้การค้าขายของท่าน ขาขึ้น ขายดี ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย เงินทองหมุนเวียนคล่องตัว กำไรเพิ่มขึ้นวันต่อวัน ขอให้ชาวราศีเมษที่กำลังรอคอยโชคลาภได้พบจังหวะที่เหมาะ ได้พบสัญญาณที่ใช่ และได้พบความสำเร็จแบบไม่คาดฝัน ขอให้มีโชคใหญ่ โชคดี โชคเด่น โชคที่เปลี่ยนชีวิต ขอให้มีวาสนา มีลาภ มีทรัพย์ มีเงินก้อน มีเงินเก็บ มีเงินต่อยอด ขอให้มีดวงแห่งการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถูกโชคแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะโชครางวัลใหญ่ โชครางวัลที่หนึ่ง โชคที่ทำให้ชีวิตยิ้มได้ทั้งครอบครัว ขอให้การเสี่ยงโชคของท่านเป็นไปด้วยความพอดี ไม่เดือดร้อน ไม่เบียดเบียน และได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ คุ้มครอง ปกปักรักษา นำทาง และเปิดประตูแห่งโชคลาภให้กับท่าน ขอให้เทวดาประจำตัว คอยหนุนดวง คอยกันเคราะห์ คอยนำโอกาสดีๆมาสู่ชีวิต ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิกรรม คลี่คลาย ไม่จองเวร ไม่ผูกพัน เปิดทางให้ชีวิตของท่านก้าวหน้า ขอให้ชาวราศีเมษมีสุขภาพแข็งแรง กายแข็งแรง ใจเข้มแข็ง คิดดี พูดดี ทำดี ขอให้ความเครียด ความทุกข์ ความกังวล ค่อยๆจางหาย ขอให้ความสุข ความสบายใจ ความอิ่มเอม เข้ามาแทนที่ ขอให้ครอบครัวของท่าน อยู่เย็นเป็นสุข รักใคร่ปรองดอง มีความเข้าใจกัน ขอให้คนโสด พบคู่ที่ดี คู่ที่เกื้อหนุน คู่ที่ไม่ดึงดวง ขอให้คนมีคู่ รักกันยืนยาว เข้าใจกัน จับมือกันผ่านทุกอุปสรรค ขอให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เป็นวันที่มีความหวัง เป็นวันที่มีพลัง เป็นวันที่พร้อมรับสิ่งดีๆ ขอให้ทุกค่ำคืนก่อนนอน ได้นอนอย่างสบายใจ ไม่ทุกข์ ไม่กังวล ขอคำอวยพรนี้ส่งถึงทุกท่านที่กำลังฟัง ไม่ว่าท่านจะฟังย้อนหลัง หรือฟังในเวลาใด ถ้าท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้เชื่อเถิดว่า พลังเมตตากำลังทำงาน และหากท่านเป็นผู้มีจิตศรัทธา ขอความเมตตาจากท่านทั้งหลาย ช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อส่งต่อพลังบุญให้ผู้อื่นได้มีโอกาสรับคำอวยพรเช่นเดียวกับท่าน ขอความกรุณากดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำนายดีๆ คำอวยพรดีๆ และพลังเมตตาที่เราตั้งใจมอบให้ทุกท่าน หากท่านใดมีกำลัง ขอเชิญร่วมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการร่วมบุญ ให้เราสามารถสร้างสรรค์คลิปดีๆ ส่งต่อพลังบวกต่อไปอย่างไม่ขาดสาย ขอเมตตาท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ผลบุญที่ท่านร่วม ขอให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเป็นพันเท่า ขอให้ชีวิตของท่าน พบแต่ความเจริญ ความร่ำรวย ความสมหวัง ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่าน ดวงดี ดวงเด่น ดวงเฮง ดวงปัง เงินทองไหลมา โชคลาภเข้าหา ชีวิตก้าวหน้า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ